สวัสดีนะครับทุกท่านผม ArjarnSek นะครับยินดีต้อนรับผู้ชมทุกท่านสู่ช่อง YouTube Channel ArjarnSek 5.0 ครับวันนี้จะมาชวนคุยนะครับผ่านมุมมองบูรณาการเรื่องของเศรษฐกิจการเงินโลกนะครับทฤษฎีนมปั่นนะครับดอลลาร์และทองคำนะจะแกว่งขึ้นลงตามกันหรือสวนกันก็ได้นะครับท่ามกลางเงินฝืดทั่วโลกนะครับดอลลาร์น่าจะแข็งขึ้นนะจนล่มนั่นเองนะครับมันทฤษฎีนมปั่นนะครับคืออะไรนะครับ เขาเรียกว่า พอดีไปฟังมาจากนะครับนักวิเคราะห์นะในสหรัฐท่านหนึ่งนะครับซึ่งเป็นผู้จัดการกองทุนนะครับเขาชื่อว่าเบรนจอห์นสันนะครับซึ่งเขาพูดถึงทฤษฎีที่เรียกว่ามิลเชคนะครับดอลลาร์มิลเชคนะครับก็คือ นมปั่นดอลลาร์นั่นเองนะมันเป็นอย่างไรนะครับเราค่อยๆมาฟังกันแล้วกันนะครับผมจะนะค่อยๆเล่าสู่กันฟัง คือว่านายเบนจอห์นสันเนี่ยนะครับซึ่งเขาเนี่ยนะเป็นผู้ที่ เขาบอกว่าเขาเนี่ยนะชื่นชอบทองคำนะแต่ทำไมเขาถึงเชื่อว่า ดอลลาร์เนี่ยนะครับจะแข็งค่าขึ้นนะในท่ามกลางวิกฤตเนี่ยนะครับนะดอลลาร์ไม่ร่วงหรอกนะมันใครที่มองว่าเฮ้ยนะการที่Federal Reserve ธนาคารกลางสหรัฐเนี่ยนะพิมพ์เงินออกมามากขึ้นมากขึ้นนะครับนะต่อไปน่าจะเกิดลักษณะว่าดอลลาร์เนี่ยนะเป็นศูนย์เลยนะครับเนี่ยไร้ค่าเพราะว่าเป็นเงินกระดาษนะครับนะบางคนก็บอกว่ามันเป็นแบงก์อะไรอะนะแบงก์กาโม่บ้างนะแบงก์กงเต็กบ้างเนี่ยเป็นต้นนะ เพราะฉะนั้นนาย เบนจอห์นสันเนี่ยเขาไม่เชื่อแบบนั้นนะครับนะแต่เขาอะเชื่อว่าในที่สุดแล้วนะครับ มันจะเหลือนะเรียกว่าผู้ท้าชิงนะสองรายนั่นก็คือดอลลาร์กับทองคำนะแล้วสุดท้ายเนี่ยทองคำก็จะเป็นผู้ชนะนะครับแต่ว่าทำไมดอลลาร์ถึงแข็งค่าขึ้นนะเขามีทฤษฎีนะครับนมปั่นนะครับให้ milkshake theory เนี่ยนะอย่างไรบ้าง จะมาเล่าสู่กันฟังนะครับนะทฤษฎีนี้ไม่ใช่ทฤษฎีทางเศรษฐศาสตร์จริงๆนะ <laughs> อย่าไป ฟังแล้วไปอ้างอิงนะครับนะเป็นวิชาการนะทฤษฎีนี้เขาเป็นคำเปรียบเปยนะครับเรียกว่า milkshake theory นะทฤษฎีนมปั่นเนี่ย เราเรียกถึงนมปั่นนะนมปั่นก็คือ ในแก้วหนึ่งเนี่ยนะครับมันก็จะมีน้ำแข็งใช่ไหมผสมกับไอ้พวก ที่เขาปั่นออกมาแล้วใส่นมเข้าไปนะครับ แล้วก็มีหลอดดูดอยู่หลายหลอดใช่ไหม มันเกี่ยวข้องยังไงกับทฤษฎีนี้ คือในเบนจอห์นสันก็บอกว่าอย่างนี้ฮะเขาก็ติดตามนะตอนแรกเขาก็เชื่อว่าหลังจากที่เกิดวิกฤต Great Recession ในปี 2008 เนี่ยนะครับเขาเชื่อว่าทองคำเนี่ยเป็นพระเอกมาแน่ และสุดท้ายนะการที่ Federal Reserve พิมพ์เงินแบบนี้สุดท้ายแน่นอนต้องเกิดเงินเฟ้อนะหรือว่าเงินเฟ้อมโหฬารนะตามที่ผมเล่าให้ฟัง ซึ่งนักวิเคราะห์ส่วนใหญ่ก็เชื่อแบบนี้นะว่าการที่พิมพ์เงินแบบนี้แล้วสุดท้ายนะเพื่อจะไปใช้หนี้สินนะยังไงก็ต้องทำให้ค่าเงินเนี่ยมันลดลงนะแล้วสุดท้าย มันก็จะกลายเป็น ไร้ค่านั่นเองนะแล้วทองคำเนี่ยจะเป็นพระเอกนะซึ่งเขาบอกว่ามันก็เป็นจริงอ่ะในช่วง แรกๆนะครับนะในช่วง 2-3 ปีแรกของการที่ตลาดหุ้นสหรัฐนะครับ crash นะร่วงล่มในปี 2008 ถัดจากนั้นมานะครับเมื่อมันมี QE นะ จาก Federal Reserve นะครับนโยบายผ่อนคลายทางการเงินออกมาเนี่ยนะก็ ทำให้ราคาทองคำนะตามที่ผมเล่าให้ฟังมันเริ่มมีการแกว่งไซด์เวย์แล้วนะครับ และสุดท้ายพอมี QE 3 อย่างเงี้ยนะราคาทองคำก็กลายเป็นตลาดหมีนะไม่ใช่เป็นตลาดกระทิงอีกต่อไป นะแล้วก็นัก วิเคราะห์ต่างๆก็จะมองว่านะครับถ้านะ Federal Reserve เนี่ยนะครับขึ้นอัตราดอกเบี้ยใช่ไหมก็จะทำให้ เขาเรียกว่าปัญหาของตลาดหุ้นนะครับมันเกิดขึ้นนะแล้วก็สุดท้ายก็จะเกิด Market Crash นะครับ แต่นายเบนจอห์นสันก็มองว่าแต่ว่าทำไมนะครับ ตลอดมานะที่ Federal Reserve นะธนาคารกลางสหรัฐเนี่ย ทำนโยบายนะครับ QE ออกมาต่อเนื่องนะครับรวมถึงขึ้นดอกเบี้ยอะไรก็แล้วแต่ทำไม ไอ้เงินดอลลาร์ของสหรัฐเนี่ยนะครับไม่เห็นมีปัญหาได้เลยนะไม่เห็นมันจะร่วงลงเป็นศูนย์เลยนะครับเขาเลยมานั่งมองว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะเขาก็เลยมีสมมุติฐานว่าเงินดอลลาร์สหรัฐเนี่ยนะเป็นเงินเขาเรียกว่า World Reserve Currency ก็เป็นสกุลเงินสำรองนะของโลก เพราะฉะนั้นเนี่ยประเทศต่างๆก็ทำการสร้างหนี้สินนะ ผ่านสกุลเงินดอลลาร์นั่นเองนะเพราะฉะนั้นใครที่กู้เงินจากต่างประเทศก็กู้กันในเทอมของดอลลาร์นะทำให้ค่าเงินดอลลาร์หรือว่า demand นะของดอลลาร์เนี่ยมันมีเยอะนะทั่วโลกเขาบอกว่าในแต่ละปีแต่ละปีเนี่ยนะ ประเทศเนี่ยที่นอกสหรัฐเนี่ยนะต้องใช้เงินนะดอลลาร์เนี่ยตกประมาณ 13 ล้านล้านดอลลาร์นะครับในการ จ่ายหนี้สินนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ดอลลาร์มันจึง มีอุปสงค์นะมีความต้องการในตลาดโลกเนี่ยสูงนะเนื่องมาจากว่ามันเป็นเงินสกุล ตราที่เรียกว่าเงินสำรองนะระหว่างประเทศนั่นเองนะแล้วก็เมื่อถึงเวลานะครับนะ ครบกำหนดชำระหนี้นะมันประเทศต่างๆก็ไปแสวงหาดอลลาร์มานะเพื่อจะมาคืนหนี้สินหรือว่าคืนดอกเบี้ยอย่างเงี้ยเป็นต้นนะ มันนั่นคือเหตุผลว่าทำไมเนี่ยนะ Federal Reserve พิมพ์เงินออกมามากมายเท่าไหร่ก็แล้วแต่เนี่ย มันไม่มีทางเลยนะครับที่จะทำให้นะค่าเงินดอลลาร์เนี่ยมันร่วงลงนะหรือตกลงมานะฮะแม้ว่านักคาดการณ์ต่างๆว่าเฮ้ยถ้าทำแบบนี้นะถ้าเราจำได้นะครับที่ผมเล่าให้ฟังว่าอย่างกรณีของสาธารณรัฐไวมาเนี่ยของเยอรมันใช่ไหมฮะในช่วงปี 1919 ถึงปี 1924 เนี่ย ถ้าเกิดว่าพิมพ์เงินออกมาแบบนี้เรื่อยๆเรื่อยๆนะครับแล้วไม่สามารถจะจ่ายหนี้สินคืนเนี่ยมันจะเกิดปัญหาเงินเฟ้อเงินเฟ้อมโหฬารค่าเงินจะลดลงอย่างรวดเร็วนะซึ่งนักวิเคราะห์หลายท่านก็มองแบบนี้นะเข้าไปที่สหรัฐนะเข้าไปที่เงินดอลลาร์นะครับเข้าไปที่การพิมพ์เงินของธนาคารกลางสหรัฐ Federal Reserve นะว่าพิมพ์เงินดอลลาร์มามากมายอย่างเงี้ยเพราะในที่สุดแล้วเนี่ยนะก็น่าจะเกิดเงินเฟ้อเงินเฟ้อมโหฬารค่าของดอลลาร์เนี่ยก็จะร่วงลง แต่นายเบนจอห์นสันก็มองว่าเอ๊ะมันไม่เห็นจะเป็นเลยนะ มันเกิดจากอะไรนะครับเขาก็ไปเจาะลึกนะเขาบอกอ๋อมันมาจากว่าเงินดอลลาร์เนี่ยมันเป็น world reserve currency นะเป็นสกุลเงิน สำรองระหว่างประเทศถึงแม้เนี่ยหลายประเทศนะครับนะจะไม่ค่อยชอบเงินดอลลาร์นะ พยายามที่จะ de-dollarization ก็คือพยายามจะถอดถอนนะออกจากอิทธิพลของดอลลาร์นะครับแต่ก็ประสบผลสำเร็จเพียงเล็กน้อยนะไม่ว่าจะเป็นประเทศที่ถูกคว่ำบาตรนะจากทางสหรัฐหรือเขามองว่าสหรัฐเนี่ยติดอาวุธทางดอลลาร์นะครับอย่างเช่นรัสเซียบ้างจีนบ้างนะครับอิหร่านเวเนซุเอลาอย่างเงี้ยนะแต่ว่า ความสำเร็จนะที่จะใช้นะครับวิธีทางอื่นเนี่ย local currency นะอย่างเช่นจีนอาจจะใช้หยวนซื้อขายกับรูเบิลของรัสเซียนะครับหรือว่าใช้ระบบโอนเงินแบบอื่นนะครับนะก็ยังไม่มีวิธีไหนนะครับที่จะทัดเทียมกับ เงินสกุลดอลลาร์ของสหรัฐนั่นเองเพราะฉะนั้นความต้องการเงินสกุลดอลลาร์ของสหรัฐในตลาดโลกยังมีสูงอยู่นะเขาเลยมองเห็นว่านะครับ ในที่สุดนะครับค่าเงินของสกุลอื่นๆเนี่ยนะครับจะถูกดอลลาร์เนี่ยทำลายนะหมายถึงว่าดอลลาร์เนี่ยเป็น king เลยนะก็จะเป็นพระเอกขี่ม้าอยู่คนเดียวเลยนะครับ แล้วก็จะไป ทำให้ค่าเงินประเทศต่างๆนะครับนะค่อยๆสูญเสียมูลค่าไปเรื่อยๆนะครับและนี่คือลักษณะที่บอกว่าเริ่มแรกเนี่ยนะครับเหมือนกับ สหรัฐนะครับนะฉีดเม็ดเงินนะครับทำ QE เข้าไปนะในวิกฤต Great Recession ต่อมาธนาคารกลางต่างๆไม่ว่าจะเป็นสหภาพยุโรป ECB หรือธนาคารกลางญี่ปุ่นนะครับนะBOJ นะหรือว่าหลายๆประเทศนะที่ฉีดเงินเข้าไปในโลกนะครับในนโยบายผ่อนคลายทางการเงิน QE ของสกุลเงินตัวเองเนี่ย แต่สุดท้ายแล้วเนื่องจากว่าดอลลาร์เป็น เงินสำรองระหว่างประเทศนะเพราะฉะนั้นต่อมาเนี่ยไอ้เข็ม syringe นะของการฉีด QE เข้าไปนะครับของ Federal Reserve ก็ดีนะของ ECB ของ BOJ ก็ดีต่อมาเนี่ยนะครับFederal Reserve เปลี่ยนจากไอ้ syringe เข็มฉีดยานะกลายเป็นหลอดนะหลอดแล้วก็ดูดอะไรครับก็คือดูด เขาเรียกว่าการกระตุ้นการฉีด QE นะของธนาคารกลางยักษ์ใหญ่ต่างๆอย่าง ECB BOJ เนี่ยเพราะว่าประเทศเหล่านี้เมื่อสร้างหนี้สินออกมาใช่ไหมครับก็อยู่ในเงินสกุลของเขานะหรือว่าใครกู้หนี้สินในเทอมของดอลลาร์มาเนี่ยสุดท้ายก็ต้องไปใช้ดอลลาร์ในการคืนหนี้สินนะครับแต่ว่าการที่Federal Reserve หยุดนะพิมพ์เงินนะนับตั้งแต่ประมาณปลายปี 2015 และขึ้นดอกเบี้ยเนี่ยก็เป็นเสมือนว่า Federal Reserve เนี่ยเปลี่ยนจากไอ้เข็มฉีดยา syringe เนี่ยมาเป็นหลอดดูดนมปั่นนั่นเองนะครับก็คือไอ้ milkshake theory นั่นเองนะก็ดูดเอา เขาเรียกว่าอะไรนะ stimulus หรือว่าการกระตุ้นของธนาคารกลางอื่นๆ อย่าง ECB BOJ เนี่ยนะที่ มีหนี้สินนะครับในเทอมของดอลลาร์เนี่ยนะครับในขณะที่ดอลลาร์มีความต้องการทั่วโลกทำให้ค่าเงินดอลลาร์เนี่ยแข็งขึ้นเรื่อยๆ ในขณะที่กู้มานะครับในเทอมของดอลลาร์เนี่ยนะค่าเงินดอลลาร์คือผู้กู้ส่วนใหญ่ก็คิดว่า กู้ตอนดอลลาร์เนี่ยนะครับ ราคาหนึ่งนะแล้วพอผ่านไปเรื่อยๆเนื่องจากว่าเขาฉีดดอลลาร์เข้ามาเรื่อยมันพอจะคืนหนี้สินนะในอีก5ปี10ปีเนี่ย มันค่าเงินดอลลาร์ในอีก5ปี10ปีเนี่ยจะอ่อนค่าลง ก็ทำให้เขาสามารถคืนหนี้นะได้ง่ายขึ้นแต่ปรากฏว่าการมันกลับกัน ก็คือว่าพอผ่านไป10ปีนะดอลลาร์แข็งขึ้นนะครับที่แข็งขึ้นเพราะว่า demand หรือความต้องการดอลลาร์ในตลาดโลกเนี่ยมันเพิ่มขึ้นนะจากหนี้สินที่แต่ละคนกู้ยืมมาเพราะนั้นแต่ละคนพอถึงเวลาคืนหนี้ก็ไปเอานะครับไอตัวดอลลาร์ในตลาดทำให้ความต้องการดอลลาร์ในตลาดเนี่ยมากขึ้นในขณะที่ในช่วงปี 2019 เนี่ยนะครับ Federal Reserve ก็ ไม่ขึ้น เขาเรียกอะไรนะได้ปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยนะครับนะทำให้ดึงดอลลาร์เนี่ยนะกลับนะทำให้ดอลลาร์ในโลกอ่ะมันขาดนะทำให้ประเทศต่างๆที่เป็นหนี้สินเนี่ยหาดอลลาร์นะได้ยากขึ้นเพราะฉะนั้นดอลลาร์ก็แข็งค่าขึ้นนั่นเองนะพอดอลลาร์แข็งค่าขึ้นเนี่ยประเทศต่างๆที่เคยกู้หนี้ไปเมื่อ10ปีที่แล้วพอมาคืนปัจจุบันเนี่ยมันก็เลยไปขาดดุลค่าเงินอีกนะไปขาดทุนค่าเงินอีกทีนึงเพราะฉะนั้นนี่แหละครับคือเขาเรียกว่าทฤษฎีนมปั่นนะของนายเบนจอห์นสันนะที่เขาบอกว่าสุดท้ายเนี่ยดอลลาร์จะแข็งค่าขึ้นนะแข็งค่าขึ้นเทียบกับเงินสกุลอื่นๆนะแต่ไม่ได้หมายความว่าการที่ค่าของดอลลาร์แข็งค่าขึ้นเนี่ยแล้วทองจะขึ้นไม่ได้นะเพราะมุมมองของนายเบนจอห์นสันเขาบอกว่าทองคำเนี่ยนะครับมันสามารถขึ้นได้พร้อมๆกับนะดอลลาร์นะครับอย่าไปมองคือถ้าเป็นมองแบบสมัยก่อนดอลลาร์กับทองคำเป็นปฏิปักษ์กันนะแต่นายเบนจอห์นสันมองว่านะครับดอลลาร์ที่มันขึ้นที่มันแข็งเนี่ยมันเกิดจากหนี้สินนะครับจากทั่วโลกที่จำเป็นต้องใช้บริการนะครับของดอลลาร์นะทำให้ความต้องการของดอลลาร์เนี่ยสูงนะว่าดอลลาร์จะแข็งค่าขึ้นแต่ทองคำเนี่ยที่มันขึ้นก็เป็นเพราะว่าเมื่อ fiat currency หรือว่าเงินกระดาษสกุลอื่นๆเนี่ยมันสูญเสียมูลค่าเกินไปใช่ไหมนักลงทุนเนี่ยก็โดดเข้าไปที่ดอลลาร์ส่วนหนึ่งกระโดดเข้าไปที่ทองคำส่วนหนึ่งมันทองคำกับดอลลาร์ก็จะตีคู่กันไปนะมันสามารถขึ้นลงตามกันก็ได้นะครับสวนกันก็ได้นะครับมันขึ้นอยู่กับว่านักลงทุนเนี่ยมองอย่างไร แต่เขาบอกว่าดอลลาร์เนี้ยจะแข็งไปอีกนะหมายถึงว่านับจากปัจจุบันนี้ก็ยังแข็งไปอีกแล้วทองคำเนี่ยก็มีโอกาสที่จะลงมาอีกนะครับนะก่อนที่สุดท้ายเนี่ยนะครับมันจะไปสู้กันนะสู้กันสุดท้ายในทฤษฎีนมปั่นเนี่ยนะครับ ดอลลาร์ milkshake theory เนี่ยสุดท้ายก็จะไปสู้กันนะครับว่าดอลลาร์เนี่ยก็จะแข็งขึ้นเรื่อยๆนะครับจนค่าเงินสกุลอื่นๆเนี่ยไปไม่รอด ไปไม่รอดนะครับ แต่ว่าดอลลาร์ก็ยังขึ้น ทองคำอาจจะร่วงลงเล็กน้อย เนื่องจากอะไรครับ เนื่องจากว่ามันเกิดสภาวะเงินฝืดทั่วโลก มันผู้คนที่เก็บทองคำเนี่ยนะที่ผมบอกนะอย่าไปเก็บเยอะเกินไป บางคนเก็บทองคำแล้วปรากฏว่าขาดสภาพคล่องนะขาดเงินสด ก็ไปขายทองคำออกราคาทองคำก็จะร่วงลงนะครับตกนะเพื่อจะเอาไปใช้ดอลลาร์นั่นเองนะแต่นายเบนจอห์นสันก็เชื่อว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยนะดอลลาร์เนี่ยก็จะพ่ายแพ้แก่ทองคำในที่สุดนะครับ ซึ่งผมมองว่าทฤษฎีเนี้ยถึงแม้ไม่ใช่เป็นทฤษฎีทางเศรษฐศาสตร์ทางวิชาการ แต่เขาก็มองว่าที่มันมองว่าเป็นนมปั่นเนี่ยเป็นเพราะว่าเดิมนะครับที่หลายคนเนี่ยมองว่าดอลลาร์จะเสื่อมค่าลงนะเนื่องมาจากว่าการสร้างดอลลาร์ขึ้นมามากมาย ใช้นโยบาย QE สร้างขึ้นมามากมายเนี่ยแต่สุดท้าย Federal Reserve สามารถเปลี่ยนจากหลอด syringe ที่ฉีด QE เข้าไปเปลี่ยนเป็นหลอดดูดนะครับนะไอ้ stimulus หรือว่าการกระตุ้นจากธนาคารกลางอื่นๆนะครับนะที่ไปสร้างหนี้สินขึ้นมา แต่เมื่อมีหนี้สินต้องจ่ายคืนในเทอมดอลลาร์เนี่ยทำให้ค่าเงินดอลลาร์แข็งค่าขึ้น เพราะฉะนั้น เขาเรียกว่า ทางธนาคารกลางสหรัฐ Federal Reserve เนี่ยก็ไปดูดนะซับเอา stimulus นะครับนะ QE ของธนาคารกลางอื่นๆเนี่ยนะกลับเข้าสู่สหรัฐนั่นเองนะก็แบบว่าทำให้ดอลลาร์มันแข็งค่าขึ้น และดอลลาร์มันก็ไม่ร่วงล่มนั่นเองนะครับแต่ในระยะสุดท้ายนะเมื่อทั่วโลกเกิดสภาวะเงินฝืด นะค่าเงินสกุลอื่นๆถูกทำลายทั้งหมด การแข็งค่าของดอลลาร์เองในที่สุดมันจะทำลายตัวมันเอง เพราะว่าทุกคนมันไปต่อไม่ได้ <laughs> ก็จะมีการเรียกร้องให้มีการประชุมหรือว่าพินิจพิจารณาถึงระเบียบนะเรื่องของเศรษฐกิจการเงินโลกใหม่ ก็อาจเป็นไปได้นะครับ อันนี้เป็นมุมมองของนายเบรนจอห์นสันนะครับ ซึ่งผมมาฟังในภายหลังนะฮะจริงๆเขาพูดไว้ตั้งแต่ 1 ปีที่แล้วแล้วนะ แต่ส่วนมุมมองส่วนตัวผมก็มองว่าสุดท้ายแล้วนะถ้ามองตามกฎธรรมชาติกฎแห่งกรรมและกฎไตรลักษณ์นะผมก็เชื่อว่า ในที่สุดนะครับมันต้องเกิดการ reset ในที่สุดนะครับไม่น่าจะไปต่อได้นะครับ มันไม่สามารถฝืนกฎธรรมชาติกฎแห่งกรรมและกฎไตรลักษณ์ได้นะครับและจึงมาเล่าสู่กันฟังนะครับ ผมจะค่อยๆเจาะประเด็นให้ฟังไปถึงทฤษฎีนมปั่นนะครับนะ Dollar Milkshake Theory ว่าเขาพูดอะไรอะไรนะครับเขาคาดการณ์อะไรนะที่เป็นปลีกย่อยต่อไปนะครับ จึงมาแบ่งปันนะครับนะเล่าสู่กันฟังค่อยๆฟังไปนะครับ ผมเป็นคนที่ชอบเล่าเรื่องแบบนี้ค่อยๆเล่านะบางคนที่ต้องการให้เล่าแบบรวบรัดเล่าแบบคือถ้าเราอยากจะฟังและเข้าใจทั้งหมดเนี่ยเราต้องค่อยๆฟังนะเพราะว่าเรารวบรัดเนี่ยบางทีเราตกหล่นไปนั่นคือสไตล์ของผมนะครับ ใครชอบนะครับฝากไลค์แชร์สนใจก็สามารถสมัครติดตามในช่อง YouTube Channel ArjarnSek 5.0 5.1 นะครับ ต้องขอขอบคุณในทุกไลค์ทุกแชร์ ทุกคนติดตามและส่วนช่อง ArjarnSek เสมอมานะครับ ก็ขอให้ ฟังแล้วก็พินิจพิจารณาก่อนแล้วค่อยเชื่อนะครับ ซึ่งมันมีมุมมองหลากหลายเหลือเกินนะสำหรับนักวิเคราะห์ในสหรัฐในตะวันตกและในตะวันออกนะครับ ซึ่งมันมีทั้งถูกและผิดนะไม่ได้บอกว่าสิ่งที่เขาพูดถูกหมดนะบางคนก็เชื่อว่าดอลลาร์จะล่มเพราะอย่างนี้อย่างนี้ แต่สำหรับคนนี้บอกว่ามันจะแข็งค่าถึงที่สุด มันจะทำลายตัวนี้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ